นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ อีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ อยู่ซอยสุวินทวงศ์ 96 นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะอยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้ามานะคะ คือเป็นแยกทางเข้ามานะคะ ตรงเข้ามานะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ ทั้งหมดเรามีทั้งหมด 34 แปลงนะคะ แต่ตอนนี้เราว่างแค่ 2 แปลงนะคะ แปลงนี้คือเป็นแปลงที่หลุดจองมาค่ะ แปลงที่ 5 นะคะ แปลงนี้คือแปลงที่ 5 นะคะ ที่หลุดจองมานะคะ ตรงนี้นะคะ 533 ตารางวาค่ะ 533 ตารางวานะคะ จะเริ่มที่หลักหมุดตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ มาจากแยกนะคะ แยกซอยสุวินทวงศ์ 96 นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะคะ ตรงเข้ามาก็จะเจอแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ 5 แปลงนี้หลุดจองมาค่ะ 533 ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลมารีวิวให้ชมสดๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใกล้เคียงกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสีนะคะนู่นนะคะหลังคาสีแดงๆนะคะ หลังคาสีแดงๆแค่ประมาณ 500 เมตรนะคะ ที่เห็นล้อมรั้วไว้สวยๆนี่คือลูกค้าเข้ามาใช้พื้นที่นะคะ ในที่ดินแล้วค่ะ ลูกค้ามาซื้อกับเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าก็มาล้อมรั้วไว้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะไปรีวิวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะโรงเรียนบดินทร์เดชาแค่ 500 เมตรนะคะ หลังคาสีแดงๆนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงมาแปลงที่ 5 แปลงนี้คือหลุดจองมานะคะ แล้วก็ยังใกล้กับสยามพรีเมียมเอาท์เลทลาดกระบังนะคะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ใกล้กับสำนักงานขนส่งพื้นที่เขต 4 นะคะ แล้วก็ใกล้กับทากะทาวนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ท่องเที่ยวแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะใกล้กับแหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าไฟฟ้าน้ำประปาหรือคูระบายน้ำนะคะ เดี๋ยวเป็นสายถ่ายต้นเสาไฟฟ้าให้ดูนะพร้อมหมดนะคะ สายไฟฟ้ามาถึงพร้อมหมดแล้วนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำแล้วก็ติดกับถนนคอนกรีตค่ะ ที่ดินของเราทุกแปลงตรงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตหมดเลยนะคะ นี่คือที่ลูกค้าคนเดิมนะคะ มาซื้อไว้แล้วก็ได้ถมที่ดินไว้นิดนึงถ้าท่านมาซื้อต่อท่านก็จะได้กำไรนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านก็จะได้กำไรเนาะได้ที่ดินได้ที่ดินที่ถมมาแล้วบางส่วนนะคะเนี่ยค่ะสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกและก็ส่วนราชการนะคะในแถวนี้ทั้งหมดเลยนะคะเปิ้ลจะขอบอกให้นี่ค่ะสำหรับแปลงที่ 5 แปลงที่หลุดจองมานะคะ ก็จะมาถึงหมุดที่ดินตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ แปลงที่ 5 นะคะนี่ถนนคอนกรีตนะคะ นี่คือหมุดที่ดินที่จุดสิ้นสุดของแปลงที่ 5 นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือถนนคอนกรีตนะคะ ของเรามีทั้งหมด 34 แปลงตอนนี้เราขายหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คือมีแปลงหลุดจองมาแค่ 2 แปลงนะคะ นี่คือแปลงที่ 5 ค่ะ 533 ตารางวานะคะ สนใจทักพามาถามเปิ้ลได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลกับเปิ้ลนะชมที่ดินกับเปิ้ลได้เลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรนะคะ 2758309 นะคะ รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะทำธุรกิจได้ค่ะ ท่านจะมาสร้างที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ หรือว่าท่านจะมาทำธุรกิจร้านกาแฟร้านซ่อมรถโกดังทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ หรือเนี่ยตรงแปลงที่ 10 นะคะ ตรงแปลงที่ 10 ของเรานะคะกำลังจะทำการก่อสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะคะ ตรงนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีโรงพยาบาลอยู่ในนี้แล้วก็จะมีรถเข้าออกเป็นจำนวนมากนะคะ มาทำธุรกิจได้โกดังได้นะคะ หรือท่านจะมาปลูกสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะก็ได้นะคะ ตรงนี้มีความเงียบสงบและมีความเป็นธรรมชาตินะคะรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินเปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ไว้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ